โอ้ยคุณเมจิกเข้ามาโอ้สวัสดีครับคุณเมจิก
สวัสดีครับคุณแม็ก
ได้ยินเสียงผมไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮะว่าไงฮะ
แม็กครับมีอะไรให้ดูหน่อยครับ
หืมมีอะไรเหรอคุณ
เช็คโปรไฟล์ครับ
เช็คโปรไฟล์ไหนเอ่ยของคุณเมจิกใช่ไหมเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยเกมหกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วผมควรเล่นอะไรดี
ลอง noob เหรอครับลองเล่น noob
โนบอกเอ้ยจริงอ่ะมาแล้วเหรอใช่เหรอคุณเฮ้ย
ไม่รู้ครับต้องลองครับ
เฮ้ยลัดแมนมีเปล่ามีป่ะคุณ
ไม่ทราบครับต้องไปดูในเกม
เอาแล้วเฮ้ย ฮูเฮ้ยมี intro ด้วย โอ้โห
ครับ
แย่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณตัวโคตรใหญ่คุณตัวโคตรใหญ่โอ้โหโอ้โหผมก็ว่าอยู่โอ้โหแล้วเข้ามาแล้ว
แดงมาแล้วครับ
โอ้คนแดงมาแล้วที่มันหมาแดงเดินได้หรือเปล่าครับเนี่ยคุณเมจิกอะไรวะเนี่ยผมเข้ามาเจอคุณแล้วก็อืมเจอแจ็คพอตเลยโอ้ my god เขาปล่อยแล้วเหรอโอ้เอาแล้วคุณหายไปแล้ว what
ไอลาอยู่ครับ
อ๋อลาอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวผมผมไม่กล้าปั่นไฟเลยผมว่าผมนั่งดูคุณดีกว่าเฮ้ยตัวมี skill อะไรบ้างอ่ะคุณปล่อยคลื่นพลังได้ด้วยเหรอโอ้เอาฟันได้ด้วยเว้ยเฮ้ยโคตรโหดแต่ว่าผมเว้นระยะห่างดีกว่าผมรู้สึกกลัวแล้วตอนนี้โอ้ my god ตัวโคตรใหญ่แล้วคนในเซิร์ฟดูวุ่นวายกันมากแต่ละคนคือแบบเขากรีดกรีดพอคุณหมดแล้วโอ้ยคุณคำรามไปด้วยอะไรอ่ะ skill slow โอ้โหโอ้ยโอ้โอ้ฟันหูแอนิเมชั่นค่าโคตรโหด เดี๋ยวคุณเมจิกทำไมตัวมันดูเท่ขนาดนี้อ่ะเกตหกหกแถมเพลงเพลงไล่ล่าเฟียวด้วยแย่แล้วอุ้ยอุ้ยปล่อยคืนด้วย
เขาเป็นซาตานครับ
โอ้เขาเป็นซาตานโอเคครับผมกลัวแล้วอย่านะอย่าทำร้ายผมเลยวิงวิงแล้วเขามาทางไหนโอ้ยโอ้ยกระโดดได้ด้วยกระโดดได้ด้วยโอ้
ซาตาน
โอ้กระโดดได้เหมือนเหมือนในคลิปเป๊ะเลยเหมือนในตัวอย่างเลย teaser โอ้น่ากลัวจริงหัวใจแทบวายวอส
ของจริงต่าง
สามสิบนาทีเอ้ย
ของจริงต่อจากนี้ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ของจริงต่อจากนี้ครับผม
ของจริงต่อจากนี้คุณหมายความว่าไงแอมพักเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกผมขอแนะนำเลยร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้านสลัดบัคด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปวิดีโอดีนะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมส่วนใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะครับผมโอ้โหออก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคครับไปดูคลิปต่อเลยดีกว่านะฮะส่วนตอนนี้ก็ตึงเหลือเกินผมว่าผมหนีก่อนผมจะตายแล้วช่วยด้วยซ่อนแอบ run and hide what แล้วตัวผมแดงคืออะไรอะคุณเอ้ยคุณเมจิกไว้ผมหน่อยผมผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อะคุณเมจิกโอ้โหโอ้คุณเข้ามาคุณก็เล่นผมเลยเหรอ ผมกลัวแล้วอย่าฆ่าผมเลย
หาไม่เจอเอาคนอื่นก่อนแล้วกัน
โอเคได้ฮะอย่าเลยแล้วแล้วอันนี้มันคือบทอะไรครับเนี่ยมี Run and Hide ด้วย เฮ้ย Forsaken ไม่เคยเจอตัวละครตอนนี้หูผมอื้อมาก ผมรู้สึกหูมันอื้อๆอ่ะแบบ ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างชัดเท่าไหร่อะไรครับเนี่ยผมโดนคุณเมจิกเล่นแล้วช่วยด้วยครับทุกคนท่าทีไม่น่าดีเดี๋ยวปั่นไฟก่อนละกันนะฮะส่วนตอนนี้เขาหายไปแล้ว oh my god เกตโอ้โหโคตรเท่อะคนดูอันนี้ first time เลยที่เคยเจอเนี่ยไม่คิดว่าคุณเมจิกเขาจะแบบเปิดมาแล้วโชว์เลยไงเขาโชว์ของเลยโอเคผมปั่นไฟเสร็จแล้ว เขาไปไหนแล้วว่าเหมือนเขาจะไปทางนู้นนะฮะโอเคซ่อนแอบดีกว่าคุณเมจิกไม่เห็นผมใช่ไหมวิงวิงผมเชื่อว่าคุณไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นครับ
โอเคผมเชื่อ
หรืออาจจะเห็น
อาจจะเห็นอาจจะเห็นซะด้วย
ต้องเห็นสักพักผมโผล่หลังคุณ
โอ้เออ เอออุ้ยอุ้ยทำไมหมวดนี้มันน่ากลัวจังอ่ะเหมือนผมเล่นเกมซ่อนแอบแบบผีเลยอ่ะซาตานคงแทแล้วคนอื่นเห็นเห็นเหมือนผมปะอุ้ยเขาปล่อยคำรามได้ด้วยอะไรวะน่ากลัวคืออะไรอ่ะผมผมไม่รู้ผมต้องทำอะไรผมปั่นไฟได้ไหมเนี่ยโอ้กลับมาปกติแล้ว
หมดเวลา
เดี๋ยวนะ อ๋อเวลาอยู่กับที่ใช่ปะ เวลาหยุดนิ่งเหรอโอ้
ครับ
my god แล้วแล้วบิลเดอร์แมนโอเคตัวใครตัวมันโอ้โหโอ้ อ๋ออ๋อหูโดนคำรามแล้วตาบอดโอ้ผมมองไม่เห็นทางเลยโอ้พลังมันคืออย่างนี้เหรอคุณเมจิกว้าวโคตร so amazing แล้วตอนนี้เอาแล้วเหลือแค่สองคน <laughs> ตัวใครตัวมันนะเพื่อนเราไปแล้วเจอกันไปแล้วจ้าขออนุญาตเพนก่อนแล้วกันผมไปแล้วผมไปแล้วคุณเมจิกจัดการเขาเลยผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมซ่อนแอบแล้วคุณหาผมไม่เจอหรอกนะผมจะซ่อนอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยแย่แหละ
กินโกดเบอร์เกอร์ไป
อ่าใช่แล้วผมกิน Ghost Burger แล้วคุณหาผมไม่เจอหรอกนะคุณเป็น guest หกหกแต่ผมเดาว่าคุณน่าจะไม่มี skill สแกนหาคนหรือเปล่าหรือเปล่านะอุ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คุณเมจิกมันใช้ได้สองรอบเลยเหรอเกินไป เกินไป แย่แล้วแล้วก็อ้อเรียบร้อยเพื่อนตายแล้วโอเคเรียบร้อย last man แล้ว last man แล้วมีเพลงไหมมีเฮ้ยมีเพลง มีเพลงรอบหนึ่งควรตื่นเต้นเพลงหรือว่าคนตื่นเต้นที่จะโดนคุณเมจิกไล่ฆ่าก่อนดีวะเนี่ย oh my god คุณเมจิกอย่าเลยผมกลัวแล้วโอ้โหแล้วเขาก็โดดมาหาด้วยเขาก็โดดมาหาด้วยแป๊บนึงผมหนีแล้วผมหนีแล้วผมหนีแล้วโอ้เพลงอ๋อมันคือเพลงนี้นี่มันคือเพลงนี้โอ้ซวยแล้วว้าโอ้คุณตีโคตรรัวคุณตีรัวมากคุณตีรัวมากเคผมไปแล้วผมไปแล้วอย่าแล้วแล้วแล้ว last man เพลงแบบอู้โอ้โหหนึ่งนาทีหกวิผมจะรอดได้ไงอ้าโอ้คุณเมจิกอย่าคุณคุณผมกลัวแล้วโอ้ยเลือดผมมันทำไมลอยเป็นงี้ทำไมลอยเป็นงี้คือคุณจะฆ่าผมไม่ได้เลยใช่ไหมผมก็เป็นเพื่อนคุณไงผมเป็น noob เองโอ้แย่แล้วกลัวแล้ว โอ้วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยโอ้โหพุ่งได้อีกโอ้โหโอ้โห โอ้โห จะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยแต่ว่าเหมือนตัวคุณตีเบาแต่ว่าตีรัวมาก ตัวคุณตีรัวนะอ๋ออ๋อเอาอีกแล้วโดนเล่นอีกแล้วจะตายแล้วไม่ให้ผมรอดเถอะผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมจะไม่ไหวแล้วอุ้ยโอ้โหคุณเอา คุณเมจิกโดนไปไหนแล้วตอนนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยผมจะรอดไหมโอ้โอ้ยเจ็ดวิคุณไปไหนแล้วคุณไปไหนแล้วผมไม่รู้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 ผมซ่อนผมซ่อนตัวผมซ่อนตัวคุณเมจิกให้ทายผมอยู่ไหน สวยคุณเห็นได้ก็ไม่บอก
เจอแล้วครับผม
คุณเห็นได้ก็ไม่บอกโอ้โหและ run and hide โอ้ โอ้ตีโดนด้วยแล้ว last man มันจะจบไหมโอ้ โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วคุณ ไม่รอดโอ้โห คุณเมจิ มันคือตัวอะไรครับเนี่ยตัวเนี้ย
หมาแดงครับผม
หมาแดง แสดงว่าผมกินได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปจับกินแล้วโอ้โหโคตรโกง
ใช่ครับ หมาแดงจากชาวชนไก่ครับ
โอ้โหอันนี้มันของเด็ด
นั่นไก่แดง
ของเด็ดที่เขาชนไก่เลยเฮ้ยคุณ
แล้วมันไก่แดงครับ
อ๋ออันนั้นไก่แดงเออผมก็ว่าอยู่เอาละคุณเมจิกจะได้เป็น killer อีกแล้วนะครับทุกคนและ guest หกหกหกกับประสบการณ์เล่นมาห้าสิบวันบอกเลยน่ากลัวมากเฮ้ยแต่ intro เปิดทำไมผมรู้สึกคุ้นจังเลยเหมือนมันมาจาก map ไหนเลยอะหรือเปล่านะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้คุณเมจิกเขาเป็น killer แล้วไงคนดูเข้าสู่เกมที่สองแล้วฮะคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ oh my god หมาแดงเห็นมาแต่ไกลและตอนนี้เขาปล่อยขึ้น solar beam ใส่ใครไม่รู้และตอนนี้เขาไล่ล่าคนอย่างเมามันตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้เวลาไล่ฆ่านานไหมผมว่าตอนนี้แหละน่าจะเป็นโอกาสดีรีบปั่นไฟดีกว่าคนดูรีบปั่นไฟเพื่อที่จะให้ทุกคนรีบรอดก่อนดีกว่าคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวของไอ้ guest หกหกมันทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเราพอรู้คร่าวๆอยู่ครับคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่าไอ้ skill ที่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวที่สุดก็คือไอ้ run and hide อ่ะผมไม่รู้นะมันมันมันเรียกงี้ไหมแต่ผมตั้งให้ก่อนว่า run and hide แล้วกันนะชื่อมันเท่ดีผมชอบผมซื้ออ้าวส่วนผมอยู่ดีๆผมก็ไม่มี ไอ คิว ในการปั่นไฟอะไรวะเนี่ยสติไปหมดแล้วโอเคครับทุกคนปั่นไฟเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่าว่า guest หกหกเขาไปไหนแล้วคนดูแล้วก็โอ้เขาคำรามใส่แล้วคุณผู้ชมทางบ้านไอ้ skill คำรามผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมเดาว่าน่าจะเป็น skill สแกนหาคนไม่ก็ buff speed ตัวเองวิ่งเร็วขึ้นเพราะว่าเนี่ยผมเห็นว่าคนอื่นเขาแบบโดนโดนข่วนแล้วก็มีเลือดออกด้วยเนี่ยมันมีเลือดออกด้วยคนดูคืออะไรอ่ะผมเดานะน่าจะแบบเออติดสถานะเลือดออกแล้วน่าจะโดนฟันและ damage น่าจะทำ damage ได้รุนแรงขึ้นเหมือนกับไอวันเอ็กสมัยก่อนอ่ะแบบติดกิจแล้วตีแรงขึ้นผมว่าใช่น่าจะอันนี้เพราะว่ามันตีแล้วเลือดมันไม่ได้ลดเรื่อยๆอ่ะคุณดูแต่ว่ามันมีสถานะเลือดออกอยู่ยาวๆอ๋อนี่ไงคนสามารถกด F เพื่อ heal เพื่อนได้เฮ้ยเฮ้ยกด F heal เพื่อนได้โอเค spam heal เลยมาเพื่อนเดี๋ยวเรา heal นายเอง heal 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 อู้ heal โคตรนานทำไมมัน heal นานขนาดนี้วะเนี่ยแป๊บนึงนะผมว่าไม่น่าใช่แล้วแล้วตอนนี้เอาไงเออต่อยบล็อกเดียแล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีเออจริงด้วยคนดูสามารถ stun ได้นะคุณผู้ชมทางบ้านแค่ต้องรอจังหวะที่เขากดฟันนะฮะแต่ว่า guest หกหกเป็นตัวที่ฟันไวมากคุณผู้ชมทางบ้านฟันไวตีรัวบอกเลยว่าอันตรายมากเพราะฉะนั้น main main guest ต้องเออหาจังหวะดีๆเอ้ยคุณดูและ guest หนึ่งสามสามเจ็ดมันมี last man standing กับ guest หกหกปะเฮ้ยอันนี้น่าสนเอาซวย run and hide แล้ว run and hide แล้วโหมดนี้มันมาอีกแล้วคุณผู้ชมทางบ้านไม่ได้วันนี้เราต้องเป็นนักสืบไปด้วยกันครับคนดูเราต้องรู้ให้ได้ว่า skill guest หกหกหกมันมีอะไรบ้างเพราะว่าคุณเมจิกเขาไม่สามารถบอกได้นะครับผมว่า skill ของตัว guest หกหกมันสามารถเออมันมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องทำได้แค่วิเคราะห์อย่างเดียวเลยฮะคนดูว่ามันจะมี skill อะไรบ้างซึ่งตอนนี้เหมือนคุณเมจิกเขาน่าจะเปิดโหมดเออเล่นอย่างจริงจังแล้วนะครับส่วนตอนนี้ผมก็น่าจะต้องเล่นซ่อนแอบนะครับตามพิธีเกม Run and Hide แล้วเราก็ต้องซ่อนแอบแล้วคนดู กลัวแล้วอ่ะคือแบบมันมืดมากคนดูคือวิสัยทัศน์คนคนเรามันแบบเห็นน้อยลงอ่ะ survival อ่ะแต่ตัว guest คือยังเห็นไกลอยู่นะเห็นมาจากที่ไกลๆเลยตอนนี้ผมไม่เป็นผู้เล่นแล้วผมเป็นนักวิเคราะห์ช่างสังเกตเอาละเหมือนเขาจะมี skill กระโดด skill ปล่อยคลื่นแล้วก็มี skill คำรามแล้วก็ skill สุดท้ายน่าจะเป็น run and hide ก็คือ ulti นั่นเองน่าจะมีสี่ skill นะฮะคนดูเหมือนเราน่าจะวิเคราะห์ถูกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาเป็นว่าคุณผู้ชมทางบ้านคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมว่าตัวละคร guest หกหกที่กำลังจะเข้ามาในอีกวันสองวันนี้ความสามารถเขาคืออะไรก็มาสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวเรามาเป็นนักสืบไปด้วยกันนะฮะคุณเมจิกผมจะไขความลับให้ได้ว่าตัวคุณนั้นมันทำอะไรได้อะอยากให้รู้นะว่ามันทำอะไรได้ผมต้องรอดูแล้วเอาไงดีและตอนนี้เหลือแค่สองคนแล้วไม่ได้นูบไม่นายก็ฉันต้องมีใครสักคนที่ต้องตายแล้วแป๊บนึงนะผมด้วยความที่เราเป็นพลทหารที่เออใจกล้าเราเกิดมาเพื่อเสียสละเพื่อชาติอยู่แล้วคนดูเพราะฉะนั้นซ่อนแอบสิครับรออะไรเราเรารักเพื่อนมาก <laughs> คือบอกเลยทหารที่ดีเราต้องเออเอาตัวรอดฮะเปิดโหมดเห็นแก่ตัวอยู่คนเดียว <laughs> แล้วเราก็ปล่อยให้เพื่อนไปแพ้รับบาปเลยไงผมก็เล่นซ่อนแอบเลยให้คุณเมจิกเขาหาไม่เจอเราจะได้อยู่เป็นคนสุดท้ายนะคนดูผมอยากรู้ว่ามันมี last man ปะเออมันอาจจะมี last man ของ guest ก็ได้นะแบบศึกระหว่าง guest หนึ่งสองสามเจ็ดกับ guest หกหกหกอ่ะผมก็เลยหยิบ guest มาไงอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวรอดูดีกว่าคนดูว่ามีไหม noob อะมี noob มีแน่นอนเมื่อกี้ confirm แล้วเป็นเพลงที่เราเคยได้ยินก่อนหน้านี้แหละแต่ว่าอันนี้จะมีหรือเปล่าผมรอลุ้นแต่ผมว่าน่าจะไม่มีนะแบบเกม Forsaken เขาไม่น่าขยันทำเพลงขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าผมดูหมิ่นประมาท Forsaken เกินไปโอเคเรียบร้อย last man แล้วคนดูโอเครู้เรื่องเราไม่มีเพลงนะฮะไม่มีเพลงแต่ว่าเรามีหมาแดงที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งมาแต่ไกลและตอนนี้เขา jump scare มาแล้วเขาโดดมาหาแล้วก็ดูเขาโดดมาแล้วว้าวิ่งหนีก่อนอู้อู้อู้โดดมาได้ไกลมากแล้วเขามี skill พุ่งป้าถ้าจำไม่ผิดผมว่าเขาน่าจะมี skill พุ่งแล้วตอนนี้เอาไงผมว่าเราต้องรีบหนีแล้วเขาก็ปล่อยพลังขึ้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เอาไงเหมือนเขาจะกระโดดเขากระโดดมาแล้ว run and hide หมดแล้วซวยแล้ว run and hide อย่างนี้เวลาหยุดปะเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วเวลาหยุดอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดแต่ว่าเอาไงตอนนี้ stamina ผมก็เหลือน้อยเหลือเกินโอ้โอ้แย่แล้วซวยซวยอย่าอย่าฆ่าผมเลยอย่าฆ่าผมเลยโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วคือต่อยต่อยเลยนี่อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคืออะไรอ่ะเฮ้ยผมต่อยแล้วดิเฮ้ยผมต่อยแล้วโอ้โหติดสถานะเลือดออกสามสิบนาทีคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วอะไรคือผมต่อยเขาแต่ว่าเขาสามารถเออเคาน์เตอร์ผมได้ทำไมเขาเคาน์เตอร์ผมได้โอ้โอ้ซวยจะตายแล้วอ้าอ้าจะตายแล้วโอ้โอ้โอ้จะรอดแล้วจะรอดแล้วคนดูผมต้องรอดให้ได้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 โอ้โอ้เหลือเวลาสิบเอ็ดวิเหลือเวลาสิบวิเหลือเวลาสิบวิจะรอดไหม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 อ๋อเขากระโดดเขากระโดดโอ้โอ้รอดรอดไปแล้วจ้าไปแล้ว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 โอ้โอ้จะเป็นบ้า น่ากลัวมากคุณเมจิก ผมยอมรับเลยนะตั้งแต่ผม
เกือบไปแล้ว
ผมเห็นคุณเล่นอะคือสติผมไปตั้งแต่ตอน run and hide ขึ้นแล้วอะ run and hide ขึ้นแล้วสติผมลอยเลยอะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะแปลผมจะตายแล้วนะเนี่ยโอ้ โอ้ปวดหัว
เกือบเกือบไปแล้วคุณแม่
โอ้ผมเกือบแพ้แล้วไงโอ้น่ากลัวจริง
ผมจะโชว์หล่อซะโดดข้ามไปจาก
โอ้ยเออเมื่อกี้ผมคิดแล้วว่าแบบคุณโดดข้ามมา jump scare ผมแน่เลยอ่ะผมก็เลยเออวิ่งฉีกวิ่งไปหาคุณไปเลยเออเกือบแล้ว